Navigator ไปกับแจม วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการ The Connect สามสิบสาม อ่อนนุชวงแหวน ทาวน์โฮมสองชั้นรูปแบบใหม่ สไตล์ Modern ที่ออกแบบภายใต้แนวคิด Modish Real Living ให้ทุกแนวคิดเชื่อมต่อการใช้ชีวิตอย่างมีสไตล์ ขนาดพื้นที่ ยี่สิบห้าจุดสอง ตารางวา จำนวน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้น ไปกันเลย การเดินทางไปยังโครงการ The Connect สามสิบสาม โดยเริ่มต้นจากถนนศรีนครินทร์ฝั่งขาออก แล้วขับตรงไปเรื่อยๆ จนถึงสี่แยกไฟแดงพัฒนาการให้เลี้ยวซ้าย แล้วขับตามทางไปเรื่อยๆ จนสุดถนนพัฒนาการ จะเจอกับถนนเฉลิมพระเกียรติรเก้า จากนั้นให้เลี้ยวขวาตรงซอยเฉลิมพระเกียรติรเก้า หกสิบสอง แล้วเลี้ยวขวาไปบนทางเลียบมอเตอร์เวย์ ตามป้ายบอกทางโรงเรียนจินดาพร แล้วขับตามทางไปประมาณ สองร้อย เมตร ทางเข้าโครงการอยู่ทางด้านขวามือค่ะ ถึงแล้วจ้า โครงการ The Connect สามสิบสาม สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management